สวัสดีครับมาพ้อกันกับลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับผม วันนี้ลูกชายหล่าจะไปเที่ยวนะครับตอนนี้แวะที่สวนทอฝันนะครับ มาสั่งกาแฟกินนะครับอยู่ร้านกาแฟนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เป็นช็อกโกแลตปั่นนะครับ เป็นเส้นทางจากอุบลไปเดชอุดมนะครับลานจะอยู่ ซ้ายมือของเส้นทาง อุบลไปเดชอุดมนะครับผมจะอยู่แถวหน้าสวงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมว่า สวนทอฝันเป็นเห็ดอีหยังแน่นะครับผมตามผมมาได้เลยนะครับ ดูเมนูนะครับเบิ่งเมนูครับทุกท่าน ผู้ใดอยากกินหยังก็สั่งเอาเด้อครับเนี่ย คนก็ทยอยกันเข้ามานะครับเสาร์อาทิตย์คนจะหลายแน่จักหน่อยนะครับผม มาเที่ยววันหยุดนะครับ จัดสวนได้สวยครับพี่น้อง เพิ่นจัดสวนได้สวยๆครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะแห้งแน่นะครับ คันเข้าหน้าฝนนี่ผมคิดว่าจะงามกว่านี้ครับจะสวยกว่านี้นะครับ บ่อนี่เพิ่นก็เลี้ยงปลานะครับมีแต่ปลาตัวนี้ไงเด้อครับพี่น้อง มาเดินสะพานครับพี่น้อง <laughs> พามาเที่ยวครับมาเที่ยว โอ้ตกลงไปนี่บ่อยากคิดเลยครับพี่น้องเอ้ยปลานี่ก็ยีสวบ <laughs> กระจุยกระจายเบิดแล้วครับพี่น้อง สวยนะครับ อากาศดีๆครับ อากาศลมลื่นนะครับ ช่วงนี้จะแรงๆแน่จักหน่อยนะครับ ด้านทั้งข้างเพิ่นก็ต่อเติมเป็นสะพานออกไปไกลอยู่ครับ ตรงนี้เพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นน้ำตกนะครับผมแต่ว่าสร้างบ่ทันแล้วนะครับ ก็เป็นเฮ็ดแล้วก็น่าจะสวยงามอยู่ครับพี่น้อง มีฮอดเปครับพี่น้อง เปไว้ถ้านอนนะครับเอาไว้ถ้านอนเว้นครับ อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ เพิ่นจะปรับปรุงอีกนานบ่เนาะครับ พวกสวนเพิ่น
ปรับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆบ่ครับ
แม่น
คิดว่าอีกประมาณจักปีจังสิแล้วเสร็จครับ
ผมตอบบ่ได้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าคนมีความคิดหยังขึ้นมาเพิ่นก็
อ๋อ
เพิ่มไปเรื่อยนะ
ปกติคนมาเที่ยวนี่มาเที่ยวหลายบ่ครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อครับ
ก็มีแน่วันเสาร์อาทิตย์หลายอยู่
เสาร์อาทิตย์จะหลายแน่นะครับ
แม่นปกติก็ธรรมดา
อ๋อครับ เพราะว่าเบิ่งทรงเป็นตาคนรู้จักหลายอยู่นะครับหม่องนี้
หลายอยู่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ แถวนี้มีหม่องใดแนะนำหม่องเที่ยวอีกแน่ครับ
บ่ฮู้เลย
บ่ค่อยมีนะ <laughs> มีแต่สวนนี่นะ
อ๋อครับผม
แต่จะอยู่ไกลอยู่แต่แม่นอันนี้ก็แถว พิบูลแถวนั้นไปทางพุ่น
หม่องนี้จุดเด่นเฮาคือหม่องใดนะครับ
จุดเด่นก็สินี่ล่ะจ้ะสะพาน
อ๋อเป็นสะพานนี่นะครับ
แม่น
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็บอกบ่ได้นะครับ ว่าจะแล้วเสร็จตอนใด <laughs> ก็แล้วแต่ไอเดียเพิ่นขึ้นมานะครับผมกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ เหมือนรังนกนะครับ สร้างที่นั่งมาเหมือนรังนกนะครับ ที่นั่งขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะร่มรื่นเป็นที่นั่งหมานั่งนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสวนอาหารครับพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นพวกปลานะครับเพิ่นเลี้ยงปลาไว้ให้ทาให้อาหารนะครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่จุดข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะครับผม มื้อนี้ก็มากับแม่อุ๋ยนะครับ <laughs> พาเพิ่นมาเที่ยวนะครับผม มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับผม เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันครับ
ตากฝน
มาให้อาหารปลาครับพี่น้อง วันนี้มากับแม่อุ๋ยครับมาเที่ยว ปลาหลายๆครับพี่น้อง เป็นตาเอาบิดมาใส่เอาเท่านี้ เอาแหเนาะครับบ้านนรุน
โง่ยลูกหันซะละ โง่ยลูกนี่ตายกันซะละ
<laughs> ปลาตอดเบิ้ลแล้วครับงวยลงหันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดีๆกันด้วย
ครับแนมกล่องครับหนึ่งสองสาม ระวังตกด้วยครับ เป็นอาหารปลาเราได้ตกลงไปหันครับ
ดับแนวเลย
<laughs> มีแต่ปลาตัวใหญ่